สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nonstop Investment นะคะ ช่องที่จะนำเนื้อหาสาระการลงทุนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น กองทุน ทองคำเงินแท่ง คริปโต แล้วก็สินทรัพย์อื่นๆ ที่น่าสนใจมาเล่าให้เพื่อนๆ ฟังค่ะ เอาละค่ะ เราไปเข้าเนื้อหาสาระที่น่าสนใจในวันนี้กันดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกหุ้นตัวหนึ่งที่กำลังร้อนแรงเลยในแวดวง AI นะคะก็คือ NBIS หรือ Nebius Group NV ค่ะ มาดูกันค่ะว่าบริษัทสัญชาติดัตช์ที่ไปเทรดใน NASDAQ ตัวนี้เนี่ยเขาทำธุรกิจอะไรกันแน่ มีอะไรน่าสนใจ แล้วก็มีความเสี่ยงแบบไหนที่เราควรรู้ โดยเฉพาะสำหรับคนที่อาจจะเพิ่งเริ่มศึกษาเรื่องนี้ค่ะ
ครับผมจริงๆ การทำความเข้าใจธุรกิจก่อนลงทุนเนี่ยสำคัญมากๆ เลยนะครับ โดยเฉพาะในโลกของ AI infrastructure ที่แบบทุกอย่างมันหมุนเร็วมาก มีศัพท์เฉพาะมีปัจจัยที่ต้องดูเยอะแยะไปหมดเลยฮะ การที่เรากระโดดเข้าไปโดยที่ยังไม่ค่อยเข้าใจเนี่ย มันก็เหมือนขับรถตอนกลางคืนแล้วลืมเปิดไฟหน้าเลยครับผม
โอ้โห เห็นภาพชัดเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มปูพื้นฐานกันก่อนเลยนะคะ NBIS หรือ Nebius Group NV เนี่ยเขาทำอะไรเป็นหลักคะ
ครับ NBIS เนี่ยเขาเป็นบริษัทสัญชาติดัตช์นะครับที่จดทะเบียนในตลาด NASDAQ ของอเมริกา ธุรกิจแกนหลักของเขาเลยก็คือการให้บริการโครงสร้างพื้นฐานสำหรับงานด้านปัญญาประดิษฐ์ หรือที่เราเรียกกันว่า AI Infrastructure นะครับ ซึ่งถือว่าครบวงจรเลยทีเดียว
คำว่าครบวงจรนี่พอจะขยายความหน่อยได้ไหมคะว่ามันครอบคลุมบริการอะไรบ้างเอ่ย
ได้ครับ หลักๆเลยนะฮะก็คือบริการ Cloud Computing ที่ใช้พลังประมวลผลสูงๆ จาก GPU ซึ่งอันนี้จำเป็นมากๆสำหรับงาน AI แล้วก็มีบริการ Data Center หรือศูนย์ข้อมูลนั่นแหละครับ ที่เขาออกแบบมาเพื่อรองรับงาน AI โดยเฉพาะเลยนะฮะ ทั้งฝั่งของการฝึกโมเดล AI หรือ AI Training อันนี้จะต้องการพลังประมวลผลแบบมหาศาลเลย แล้วก็ฝั่งการใช้งาน AI จริง ๆ หรือ AI Inference ซึ่งอาจจะต้องการความเร็วในการตอบสนองมากกว่า นอกจากนั้นก็มีบริการอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องอีกนะครับ อย่างพวกระบบเครือข่าย ที่เก็บข้อมูลหรือ storage แล้วก็มีแพลตฟอร์มซอฟต์แวร์ต่าง ๆ ที่ช่วยให้การพัฒนาการใช้งาน AI มันสะดวกขึ้นครับผม
ฟังดูเฉพาะทางมาก ๆ เลยนะคะ แล้วลูกค้าหลักๆ ของเขาเป็นกลุ่มไหนคะ เป็นบริษัทเทคทั่วไปหรือเปล่า
ไม่เชิงว่าเป็นบริษัทเทคทั่วไปซะทีเดียวนะครับ กลุ่มเป้าหมายหลักๆ ของเขาเนี่ยจะเป็นพวกองค์กรขนาดใหญ่ ที่ต้องการนำ AI ไปใช้ในสเกลใหญ่ๆ หรือไม่ก็เป็นสตาร์ทอัพที่มุ่งเน้นพัฒนาเทคโนโลยี AI โดยตรงเลยครับ แล้วก็มีกลุ่มสถาบันวิจัย หรือแม้แต่ภาคอุตสาหกรรม ที่ต้องการพลังประมวลผลสูงๆ มากๆ เพื่อไปวิเคราะห์ข้อมูลหรือควบคุมกระบวนการผลิตด้วย AI อะไรพวกเนี้ยครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ โครงสร้างพื้นฐาน AI ที่ Nebius เขาสร้างขึ้นเนี่ย ก็เหมือนกับการสร้าง ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ระบบไฟฟ้า ระบบประปา ให้กับโลก AI ที่กำลังเติบโตแบบโอ้โหก้าวกระโดดเลย มันทำให้บริษัทต่างๆเนี่ยสามารถพัฒนาเหมือนรถยนต์ AI หรือสร้างเมือง AI ของตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาและก็เงินมหาศาลไปกับการสร้างถนน หรือสร้างโรงไฟฟ้าเองทั้งหมด คือจุดที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ ความต้องการพลังประมวลผลสำหรับ AI ตอนนี้นะครับ มันเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณจริง ๆ ครับ ความต้องการมหาศาลนี่แหละฮะ ที่เป็นตัวขับเคลื่อนธุรกิจแบบ NBIS เลย
โครงสร้างพื้นฐานให้กับเทคโนโลยีแห่งอนาคตเลยนะคะ แล้วโมเดลการทำเงินของเขาเป็นยังไงคะ เก็บเงินลูกค้าแบบไหนเอ่ย
ครับ ก็มี 2 รูปแบบหลักๆ ครับผม แบบแรกก็คือเก็บตามการใช้งานจริงหรือ consumption base นะครับ คือลูกค้าใช้พลังประมวลผล ใช้พื้นที่เก็บข้อมูลไปเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้น คล้ายๆ กับระบบมิเตอร์ค่าไฟค่าน้ำบ้านเราเลยครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือการทำสัญญาระยะยาว หรือ committed capacity อันนี้จะเหมาะกับลูกค้ารายใหญ่ๆหน่อยที่เขาต้องการการันตีว่าจะมีทรัพยากรเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน ตลอดระยะเวลาสัญญาครับ
การสร้าง Data Center ขนาดใหญ่ มี GPU เยอะ ๆ แบบนี้ ฟังดูแล้วน่าจะต้องใช้เงินลงทุนเริ่มต้นสูงมากแน่ ๆ เลยใช่ไหมคะ หรือที่ศัพท์การเงินเขาเรียกว่า CapEx สูง
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ อันนั้นคือหัวใจสำคัญทางเศรษฐศาสตร์ของธุรกิจนี้เลยฮะ เป็นธุรกิจที่ต้องใช้เงินลงทุนเริ่มแรกสูงมากๆ หรือที่เรียกว่ามี CapEx หนักจริง ๆ เพราะว่าต้องทุ่มเงินมหาศาลไปกับการซื้อชิป GPU ซึ่งราคาก็โอ้โห แพงลิบลิ่วเลย แล้วก็การสร้างหรืออาจจะเช่า Data Center ที่ได้มาตรฐานสูงมากๆครับ แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งนะครับ พอลงทุนไปแล้ว แล้วเริ่มมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการจนกระทั่งอัตราการใช้งานหรือ utilization rate นะครับ มันสูงขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย จุดนั้นแหละครับ มันถึงจะเริ่มเห็นผลกำไรชัดเจนขึ้น เพราะว่าต้นทุนส่วนใหญ่มันเป็นต้นทุนคงที่ที่เราจ่ายไปแล้ว พูดง่ายๆก็คือ ยิ่งมีคนมาเช่าใช้พื้นที่ถนน หรือใช้ไฟฟ้าที่เราสร้างไว้เยอะๆ จนเกือบเต็มความจุเนี่ย รายได้มันก็จะเพิ่มขึ้นมาก โดยที่ต้นทุนอาจจะไม่ได้เพิ่มตามมากนัก ดังนั้นนะครับ จุดสำคัญที่ต้องจับตาดูเลยก็คือ ความสามารถในการดึงดูดลูกค้ารายใหญ่ให้มาทำสัญญาระยะยาว หรือ committed capacity นั่นแหละครับ เพราะมันเหมือนเป็นการการันตีรายได้ แล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงเรื่องพื้นที่ว่าง หรือทรัพยากรที่ไม่ได้ใช้งานลงไปได้มากเลยครับ ให้ทันกับความต้องการของตลาดที่มันโตเร็วมากๆด้วยครับผม
อ๋อ เข้าใจประเด็นเรื่อง CapEx กับ Utilization Rate แล้วค่ะ มันเหมือนเป็นการเดิมพันก้อนใหญ่ในช่วงแรกเลยเนาะ ถ้าหาลูกค้ามาเติมให้เต็มได้เร็วก็จะคุ้มค่า แต่ถ้าไม่ก็อาจจะต้องแบกต้นทุนสูงไปเรื่อยๆ ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวล่าสุดกันบ้างดีกว่าค่ะ มีข่าวหรือเหตุการณ์สำคัญอะไรเกี่ยวกับ NBIS ที่น่าสนใจในช่วงนี้ไหมคะ
มีหลายเรื่องที่น่าสนใจ แล้วก็สะท้อนภาพธุรกิจของเขาได้ดีเลยครับ อย่างแรกเลยก็คือ มีข่าวการเซ็นสัญญาระยะยาว ฉบับใหญ่ กับบริษัทชั้นนำในอุตสาหกรรม ซึ่งอันนี้ถือเป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับ เพราะมันช่วยเพิ่มปริมาณคำสั่งซื้อในมือหรือ backlog แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นว่า เออ มีลูกค้ารายใหญ่รองรับการเติบโตแล้วนะ
การได้ลูกค้ารายใหญ่นี่เป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยค่ะ แล้วมีเรื่องอื่นๆ อีกไหมคะ เช่น เรื่องการเงินอะไรแบบนี้
คือเพื่อที่จะรองรับดีลใหญ่ ๆ แล้วก็การขยายตัวอย่างรวดเร็วเนี่ย บริษัทก็จำเป็นต้องใช้เงินทุนเพิ่มถูกไหมครับ เขาก็เลยมีการระดมทุนทั้งการออกหุ้นใหม่ ขายให้กับนักลงทุนทั่วไป หรือที่เรียกว่า follow on offering อะครับ แล้วก็มีการออกหุ้นกู้ ชนิดที่สามารถแปลงเป็นหุ้นได้ในอนาคต หรือ convertible notes เป้าหมายหลักๆ ก็คือเอาเงินสดไปเร่งซื้อชิป GPU เพิ่ม แล้วก็ขยาย Data Center ให้มันเพียงพอครับ
การระดมทุนนี่เหมือนดาบสองคมเลยนะคะ ได้เงินไปต่อยอดธุรกิจก็จริง แต่ในระยะสั้นก็อาจจะทำให้จำนวนหุ้นในตลาดมากขึ้น แล้วก็กดดันราคาหุ้นเดิมได้เหมือนกันเนาะ
ถูกต้องเลยครับ และมันก็เชื่อมโยงกับอีกประเด็นหนึ่งที่นักลงทุนต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลย ก็คือการปลดล็อกหุ้นหรือ Lock up expiry ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงไตรมาส 4 ของปี 2025 นี้ครับคำว่า Lock up expiry เนี่ย มันหมายถึงช่วงเวลาที่นักลงทุนกลุ่มแรก ๆ หรือผู้ถือหุ้นเดิม ที่เคยถูกจำกัดว่าห้ามขายหุ้นในช่วงแรกหลัง IPO นะครับ จะสามารถขายหุ้นของตัวเองในตลาดได้แล้ว ทีนี้พอมันมีโอกาสที่หุ้นจำนวนมากอาจจะถูกเทขายออกมาพร้อม ๆ กัน มันก็อาจจะสร้างแรงกดดันต่อราคาหุ้นในช่วงนั้นได้ครับผม
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เรื่อง Lock Up Expiry เองที่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งของความผันผวนที่เราเห็นกัน เพราะเท่าที่ดูข้อมูลย้อนหลัง ราคาหุ้น NVEST Kemya ในรอบ 52 สัปดาห์นี่แกว่งตัวแรงมากเลยนะคะ จากหลัก 10 เหรียญไปถึง100กว่าเหรียญก็เคยเห็น แล้วก็มีคนพูดถึงราคาแถวแถว 92.50 ดอลลาร์บ่อยๆ ซึ่งเป็นราคาที่เขาเคยระดมทุนไปก่อนหน้านี้ว่าอาจจะเป็นเหมือนแนวรับแนวต้านทางจิตวิทยาอะไรทำนองนั้น
ใช่เลยครับ เหตุการณ์ทั้งหมดที่ว่ามาทั้งเรื่องดีลใหญ่ การระดมทุน การรอช่วง Lock up expiry แล้วก็ความผันผวนของราคาหุ้นเนี่ย มันสะท้อนภาพรวมของบริษัทที่กำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดดเลยครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็มาพร้อมกับความท้าทายแล้วก็ความเสี่ยงด้านการเงิน การระดมทุนในช่วง Lock up เนี่ยเป็นเรื่องปกติของบริษัทในกลุ่ม growth stock แบบนี้นะครับ ไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรเลย แต่แค่นักลงทุนต้องเข้าใจธรรมชาติของมัน แล้วก็เตรียมพร้อมรับมือกับความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ
พอจะเห็นภาพความเคลื่อนไหวแล้วก็ปัจจัยต่างๆ แล้วนะคะ งั้นเราลองมาสรุปมุมมองที่เป็นบวกหรือ bull case กันก่อนดีไหมคะ ว่าอะไรคือปัจจัยหนุนสำคัญที่ทำให้คนมองว่า NBIS น่าจะเติบโตได้ดี
ครับ ถ้าดูจากข้อมูลที่มีอยู่ตอนนี้ ประเด็นหลักๆ ที่เป็นโอกาสเติบโตก็คือ 1 เลยนะครับ การได้ลูกค้าระดับ Hyperscale เพิ่มขึ้น คำว่า Hyperscale นี่หมายถึงลูกค้ารายใหญ่มากๆ อย่างผู้ให้บริการคลาวด์ยักษ์ใหญ่ หรือบริษัทเทคโนโลยีขนาดมหึมา การที่ NBIS สามารถปิดดีลกับลูกค้ากลุ่มนี้ได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย มันจะทำให้ภาพรวมรายได้ในระยะยาวดูมั่นคง แล้วก็ชัดเจนขึ้นมากครับ 2 คือมีเงินทุนพร้อมขยายครับ เงินสดที่ได้จากการระดมทุนครั้งล่าสุดเนี่ยถือเป็นเชื้อเพลิงสำคัญเลยที่จะทำให้บริษัทเร่งขยายโครงสร้างพื้นฐานได้ทันกับความต้องการของตลาด ไม่ว่าจะเป็นการสั่งซื้อชิป GPU ล็อตใหญ่ ๆ หรือการสร้างหรือเช่า Data Center เพิ่มก็ตามครับ แล้วก็ 3 คืออยู่ใน Mega Trend ครับ อันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าธุรกิจ AI Infrastructure เนี่ยยังอยู่ในช่วงต้น ๆ ของการเติบโตครั้งใหญ่มาก ๆ ถ้า NBIS สามารถรักษามาตรฐานบริการ บริหารจัดการต้นทุนได้ดี แล้วก็ขยายธุรกิจรองรับความต้องการได้ทัน ตลาดที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อย ๆ ก็จะเป็นโอกาสสำคัญให้บริษัทเติบโตตามไปด้วยครับ
ฟังดูมีปัจจัยบวกที่น่าสนใจทีเดียวนะคะ แต่แน่นอนว่าเหรียญมันก็มี 2 ด้านเสมอ แล้วฝั่งความเสี่ยงหรือ bear case ของ NBIS ล่ะคะ มีประเด็นไหนที่ต้องระวังเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ความเสี่ยงก็มีหลายด้านเหมือนกันครับที่ต้องพิจารณาให้รอบคอบเลยหนึ่งก็คือต้นทุนการดำเนินงานสูง อย่างที่เราคุยกันไปตอนต้น ธุรกิจนี้ใช้เงินลงทุนเริ่มแรกหรือ CAPEX สูงมาก แล้วก็ยังมีต้นทุนค่าไฟฟ้ามหาศาลในการเดินระบบ Data Center อีก ถ้าอัตราการใช้งานหรือ utilization rate มันไม่ได้สูงตามเป้า หรือบริหารต้นทุนพลังงานได้ไม่ดีพอเนี่ยก็อาจจะกดดันกำไรได้มากเลยครับ 2 คือการพึ่งพิงลูกค้าน้อยราย ถ้าโครงสร้างรายได้มันกระจุกตัวอยู่กับลูกค้ารายใหญ่เพียงไม่กี่ราย หรือที่เรียกว่ามีความเสี่ยงด้าน customer concentration เนี่ย มันก็จะเปราะบางมากครับ ถ้าหากลูกค้ารายสำคัญเกิดมีปัญหาขึ้นมา ชะลอการลงทุนหรือเปลี่ยนใจไปใช้เจ้าอื่น ก็อาจจะกระทบรายได้และกำไรอย่างรุนแรงได้เลย 3 คือการแข่งขันที่รุนแรงครับ ตลาดนี้ไม่ได้มีแค่ NBIS เจ้าเดียวนะครับ ยังมีผู้ให้บริการคลาวด์รายใหญ่เดิมๆ อย่าง AWS Google Cloud Azure ที่เขาก็พยายามลงมาเล่นในตลาด AI Infrastructure นี้ด้วย แล้วก็ยังมีผู้เล่นมาใหม่ที่เป็น Specialist เฉพาะทางด้าน AI Infrastructure ที่น่ากลัวเหมือนกัน อย่างเช่น CoreWeave หรือ Lambda ซึ่งการแข่งขันทางด้านราคาและเทคโนโลยีเนี่ยถือว่าดุเดือดมากๆครับ 4 คือความเสี่ยงจากเหตุการณ์เฉพาะหน้าหรือ event risk นะครับ เช่นการประกาศเพิ่มทุนรอบใหม่ที่อาจทำให้หุ้นมัน dilute ลง หรือมีแรงขายทำกำไรหลังการประกาศราคา offering และแน่นอนคือช่วง lockup expiry ที่กำลังจะมาถึง ซึ่งล้วนเป็นปัจจัยที่สร้างความผันผวนระยะสั้นกับราคาหุ้นได้ทั้งสิ้นเลยครับ และข้อสุดท้ายข้อ 5 ความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยน อันนี้สำคัญสำหรับนักลงทุนไทยโดยตรงเลย การลงทุนในหุ้นต่างประเทศอย่าง NVIDIA ซึ่งซื้อขายเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ย มันมีความเสี่ยงจากค่าเงินบาทที่ผันผวนอยู่แล้ว ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อผลตอบแทนที่แท้จริงเมื่อเราแปลงกลับมาเป็นเงินบาทครับผม ถ้าเรามองภาพรวมนะครับ สนามแข่งขัน AI Infrastructure เนี่ยเป็นสมรภูมิที่ดุเดือดจริง ๆ ครับ มีทั้งยักษ์ใหญ่เดิมพันสูง แล้วก็มีผู้เล่นหน้าใหม่ที่พร้อมเข้ามาท้าชิงในขณะเดียวกัน ขนาดของเค้กหรือตลาดโดยรวม มันก็ใหญ่มากแล้วก็กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วเช่นกัน ดังนั้นกุญแจสู่ความสำเร็จของ NBIS จริง ๆ ก็คือการแข่งขันได้ในระยะยาว การบริหารต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพ และการสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับลูกค้ารายใหญ่ ๆ ครับ
ขอบคุณค่ะ ชัดเจนทั้งโอกาสและความท้าทายเลย ทีนี้สำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มศึกษา NBIS หรืออาจจะสนใจลงทุนแต่ยังไม่แน่ใจว่าจะเริ่มต้นยังไง พอจะมีแนวทางเบื้องต้น หรือตอบคำถามที่คนมักจะสงสัยกันบ่อยๆ ได้ไหมคะ แน่นอนว่าตรงนี้ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะคะ เป็นแค่ข้อมูลเพื่อการศึกษาค่ะ
ได้ครับผม มีประเด็นที่น่าสนใจสำหรับผู้เริ่มต้นอยู่เหมือนกันครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องวิธีการเข้าลงทุน เนื่องจากหุ้นมีความผันผวนสูงอย่างที่เราเห็นกัน การเข้าซื้อทีเดียวทั้งหมดเลยเนี่ยอาจจะเสี่ยงเกินไป การใช้กลยุทธ์ทยอยลงทุน หรือ DCA Dollar Cost Averaging โดยแบ่งเงินเป็นงวดๆเข้าซื้ออย่างสม่ำเสมอ อาจจะเป็นทางเลือกที่ช่วยลดความเสี่ยงเรื่องการเข้าผิดจังหวะ หรือช่วยเฉลี่ยต้นทุนในระยะยาวได้ดีกว่าครับ
ค่ะ การ DCA ก็เป็นกลยุทธ์ที่นิยมใช้กับหุ้นผันผวนสูงอยู่แล้ว แล้วมีหลักคิดอื่นอีกไหมคะ
เชื่อมั่นจริง ๆ หรือไม่ว่าตลาด AI Infrastructure เนี่ยจะเติบโตไปได้อีกไกลใน 3-5 ปีข้างหน้า ถ้าคำตอบคือใช่ การติดตามข่าวสารเรื่องดีลใหม่ ๆ ที่บริษัทประกาศ การขยาย Data Center ในแต่ละไตรมาส ก็จะเป็นเหมือนการตรวจสอบว่าสมมุติฐานของเรายังคงถูกต้องอยู่หรือไม่ หรือมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไป
แล้วเรื่องราคาที่พูดถึงกันบ่อยๆ แถว 92.50 ดอลลาร์ล่ะคะ ควรจะมองยังไงดี
อ๋อราคาประมาณ 92.50 ดอลลาร์ ที่เป็นราคาอ้างอิงจากการระดมทุนรอบก่อนหน้านั้นนะครับ นักลงทุนในตลาดมักจะให้ความสนใจเป็นพิเศษในเชิงพฤติกรรมราคาครับ อาจจะมองเป็นเหมือนระดับแนวรับหรือแนวต้านทางจิตวิทยาได้ แต่ต้องย้ำเหมือนเดิมนะครับว่า นี่เป็นเพียงจุดสังเกตหนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่สัญญาณซื้อหรือขายโดยอัตโนมัตินะครับ การตัดสินใจต้องดูปัจจัยอื่น ๆ ประกอบด้วยเสมอครับผม
มาถึงคำถามที่พบบ่อยสำหรับมือใหม่กันบ้างนะคะ หุ้นสไตล์นี้เหมาะกับนักลงทุนแบบไหนคะ
โดยธรรมชาติแล้วนะครับ หุ้นที่อยู่ในช่วงเติบโตสูงอย่าง NBIS เนี่ยมักจะมาพร้อมกับความผันผวนที่สูงตามไปด้วย ดังนั้นจึงเหมาะกับผู้ที่สามารถยอมรับความเสี่ยงและความผันผวนของราคาได้ค่อนข้างมาก และต้องมีความเชื่อมั่นในแนวโน้มการเติบโตของธุรกิจ AI ในระยะยาวด้วยนะครับ ถ้ามองแค่ระยะสั้นๆ อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ครับ
คำถามต่อมาค่ะ ถ้าสนใจแล้วควรซื้อทีเดียวหรือทยอยซื้อดีคะ
อย่างที่แนะนำไปก่อนหน้านี้เลยครับสำหรับผู้เริ่มต้นหรือแม้แต่นักลงทุนทั่วไป การทยอยซื้อหรือ DCA มักจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมกว่า เพื่อช่วยบริหารความเสี่ยงด้านจังหวะเวลา และก็ช่วยเฉลี่ยต้นทุนครับ
แล้วถ้าตัดสินใจว่าจะลงทุน หรืออย่างน้อยก็อยากติดตามดู ต้องจับตาดูปัจจัยอะไรเป็นพิเศษบ้างคะ
สิ่งที่ควรติดตามอย่างใกล้ชิดเลยก็คือ 1. ข่าวการได้ลูกค้ารายใหม่ โดยเฉพาะถ้าเป็นลูกค้ารายใหญ่ระดับ Hyperscale อันนี้ยิ่งสำคัญเลยครับ 2. ความคืบหน้าในการขยาย Data Center และก็การเพิ่มกำลังการประมวลผล ว่าเป็นไปตามแผนที่วางไว้หรือไม่ 3. ข่าวคราวเกี่ยวกับการระดมทุนเพิ่มเติม ทั้งการออกหุ้นใหม่ หรือการออกหุ้นกู้ต่างๆ 4. ต้องกางปฏิทินรอเลยครับสำหรับช่วงเวลา Lock Up Expiry ที่ใกล้เข้ามา และที่ขาดไม่ได้เลยคือ ผลประกอบการรายไตรมาสที่จะบอกเราได้ว่า บริษัททำรายได้เติบโต และบริหารจัดการต้นทุนได้ดีแค่ไหน เป็นไปตามที่คาดการไว้หรือไม่ครับ คือประเด็นสำคัญที่ต้องดูเลยคือ บริษัทสามารถ execute หรือดำเนินงานตามแผนที่วางไว้ได้จริงหรือเปล่า ทั้งในแง่ของการหาลูกค้า การขยายธุรกิจให้ทันความต้องการ และก็การบริหารการเงินให้มีประสิทธิภาพ ท่ามกลางการแข่งขันที่รุนแรงครับผม
ข้อมูลครบถ้วนแล้วก็เห็นภาพชัดเจนมากเลยค่ะ สรุปจากการเจาะลึก NBIS วันนี้นะคะ เราพอจะมองได้ว่านี่คือผู้เล่นที่น่าสนใจมากในธีม AI Infrastructure มีโอกาสเติบโตสูงตามกระแสความต้องการพลังประมวลผล AI แล้วก็การได้ลูกค้ารายใหญ่ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นหุ้นที่มาพร้อมกับความผันผวนสูงลิ่วเลยทีเดียว มีความเสี่ยงเฉพาะตัวหลายด้าน ทั้งต้นทุนเริ่มแรกมหาศาล การแข่งขันที่ดุเดือด แล้วก็ความเสี่ยงจากเหตุการณ์เฉพาะต่างๆ เช่นการเพิ่มทุนหรือช่วงปลดล็อกหุ้น ดังนั้นดูเหมือนว่าจะเหมาะกับผู้ที่ศึกษาข้อมูลมาอย่างดี เข้าใจธรรมชาติของธุรกิจ แล้วก็ยอมรับความเสี่ยงสูงได้นะคะ แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไง ก็อาจจะสรุปได้ว่า NBIS เป็นหนึ่งในทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับการเกาะกระแส AI แต่ต้องอาศัยการบ้านที่หนัก การติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิด แล้วก็การวางแผนการลงทุนที่รอบคอบค่ะ
โอกาสและความเสี่ยง ประเมินอย่างเป็นกลาง แล้วก็ตัดสินใจให้สอดคล้องกับเป้าหมาย และระดับความเสี่ยงที่ตัวเรายอมรับได้จริง ๆ การลงทุนในหุ้นเติบโตสูงหรือ growth stock เนี่ย ความผันผวนมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วครับผม
เยี่ยมเลยค่ะ วันนี้ได้ข้อมูลไปเต็มๆเลย ก่อนจะจบการพูดคุยกันนะคะ ดิฉันขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดให้ลองไปหาข้อมูลหรือขบคิดกันต่อดูนะคะ นอกเหนือจาก NBIS แล้วเนี่ย ในตลาด AI Infrastructure ที่กำลังเดือดพล่านตอนนี้ ยังมีผู้เล่นรายอื่น ๆ อีกไหม ที่มีโมเดลธุรกิจคล้ายกัน หรืออาจจะแตกต่างออกไปอย่างน่าสนใจ ซึ่งการศึกษาเปรียบเทียบกัน อาจจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมการแข่งขัน โอกาสและความเสี่ยงในอุตสาหกรรมนี้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ลองไปสำรวจกันดูนะคะ ถูกใจเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่อง Nonstop Investment เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ หุ้นสินทรัพย์น่าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะ และนอกจากนี้หากคุณสนใจในการลงทุนผ่านแอปพลิเคชัน Dime หรือ Webull สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้ เพื่อรับสิทธิพิเศษ และหุ้นฟรีได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ค่ะ